ฮือฮา พิมพลิกบทบาทขั้นสุด คาดเล่นเมียหลวงบทเดียวกับอั้มพัชราภา หลังจากสถานีได้ร่างจดหมายสิ้นสุดสัญญานักแสดงถึง 4 คน หนึ่งในนั้นกลับมีรายชื่อของนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรง อย่างพิม พิมประภา ท่ามกลางความเสียอกเสียใจของแฟนละคร แต่ก็มีแฟนละครจำนวนมาก รอลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับเธอ พร้อมซัพพอร์ตผลงานในทุกๆด้าน และคงลุ้นกันต่อหลังจากตัดสินใจเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ เธอจะมีผลงานละครในเร็วๆนี้หรือไม่ ล่าสุดข่าวล่ามาไวบิ๊กเซอร์ไพรส์หนักมาก ทราบว่าเธอพลิกบทบาทครั้งสำคัญในเรื่องเมียหลวง บทร้ายสุดสุดแซ่บ ออนอินที่ก่อนหน้านั้น นางเอกระดับตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา เล่นซะดีตีบทแตกกระจุย และเวอร์ชั่นล่าสุดรับบทโดย คริส หอวัง นั่นเอง ยังไงก็รอชมกันได้เลยค่ะทุกคน